สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ PunLongMai และวันนี้คุณอยู่กับเกม Princess Connect นะครับผม เช่นเคยฮะวันนี้มีตัวละครใหม่ล่าสุดใหม่แล้ว แต่ตัวละครตัวนี้ไม่ธรรมดานะเพราะเป็นตัวละครจากอนิเมะชื่อดังเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นตัวอะไรไป นี่นะครับน้องเรมนะครับนี่ตัวละครมาใหม่นะฮะเป็นตัว limited เลยนะฮะเพราะเป็นตัวละครที่มาจากอนิเมะนะฮะส่วนอนิเมะเรื่องอะไรนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้แต่ผมเคยเห็นมันผ่านตาอยู่แหละไออนิเมะไอเรื่องเนี้ย
Okay.
แล้วท่าทางน่าจะดังซะด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มหาน้องเรมกันโดยวันนี้เรามีเพชรทั้งหมดนี่ 40,000 ดูสิว่าน้องเขาจะมาหาเราไหมผมมีใบฟรีอยู่3ใบ
Hello?
เดี๋ยวเปิดใช้ใบฟรีก่อนแล้วกันนะไป มันมาเงิน3ใบเลยเว้ย มันยังไงวะเนี่ยไม่ออกทองให้ด้วยเริ่มเกมมาก็แปลกๆซะแล้ว แต่เราหาได้หวั่นใจไหม มาเอาจริงกันเลยดีกว่า10ครั้งแรก ไปเลย โหลดลงไหมไม่โหลด
素敵な仲間が増えますよ。
มีติดทองไหมโอ้โหทองน้อยมากเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นสคริปต์ไปเลย อ่ะเปิดอีกรอบที่2ไป โอ้โหใจร้อนไปหน่อย รีบกดไปหน่อยเลยไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยทองก็เริ่มขยับมาแล้วนะเห็นไหมเนี่ย ขยับมาเป็น4ใบแล้วสคริปต์ไปเลย ในเมื่อทองมันขยับมาเป็น4ใบแล้วแต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยมันต้องมีโอกาสหลุดลุ้งมาบ้างละเพราะนั้นไป จิ้มง่ายโอ้โห ไม่โหล
素敵な仲間が増えますよ。
มา ไหม เฮ้ยเงินเยอะมากเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น นี่เราผ่านไป3ครั้งใช่ไหม ครั้งที่4เนี่ยเราต้องเล่นสูตรอะไรสักอย่างนะเพราะว่าเราเปิดเนี่ยเปิดโดยไม่มีหลักการหรือหลักเกณฑ์อะไรไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่ามันจะไร้ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ไร้ซึ่งเป้าหมายเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สักสูตร เดี๋ยวผมจะใช้สูตรน้องใช้ท่านี่ น้องเขาจะใช้ท่าลูกตุ้มเห็นไหมกวาดแล้วก็ทุ่มระเบิด เป็นพลังน้ำแข็งออกมา เดี๋ยวจังหวะนี้น้องก็ทุ่มพลังเนี่ยผมจะกด เอานะน้องเขาเริ่มชาร์จลูกตุ้มแล้วเหวียงรอเลยกด ตุ้มเข้าไป
素敵な仲間が増えますよ。
ระเบิดไปเลยไหมล่ะ เงินทั้งนั้นเลย ทองใบเดียวเกิดอะไรขึ้น งั้นใช้สูตรเรียกชื่อดีกว่า เดี๋ยวชื่อน้องโผล่มาเนี่ยเราก็จะกดเลยนะเดี๋ยวชื่อน้องโผล่มาเรากดแล้วนะ เฮ้ยชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วกดไปเลย มาไหม โอ้โหถามจริงเดี๋ยวดูสิ ผลประกอบการ โอ้โหทอง4ใบ อะไรเนี่ย สคริปต์ไปเลยแล้วกันโอ้โห5 ครั้งไปแล้ว สูตรเรียกชื่อก็ไม่ได้ผล มา นี่เปิดตัวฟรี ขัดดวงมาก่อน เปิดหาอาวุธ สนุกสนานเพลินใจแล้วสับขาหลอก แบบไม่ตั้งใจปึ๊บ
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห อะไรเนี่ย ทอง3ใบ จะบ้าเหรอ ไม่ต้องมีสูตรแล้วไปแบบรวดเฮ้ย ไปแบบสวดลวด โหลดลุง เอาละโหลดลุง มาดูกันว่า นี่ มาลุ้นกันดีกว่าว่า ใช่น้องหรือเปล่า มา ปึ๊บ ใครเอ่ย
鍛え上げた私の剣技見せてあげるよ。
โทโมะเฉย <laughs> เฮ้ยอย่าน้องเหลม คลิปไปเลยแล้วกัน โอ้โห หลุดเลนมาได้ไงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตู้นี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะไม่เป็นไรถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าเฮ้ยโผล่ลุงมาแล้วนะแสดงว่าครั้งต่อไปก็ต้องมี ลุงมาอีก
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห มันเกิดอาเพศอะไรขึ้นเนี่ย เงินทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่เงินแบบเงินกระจายเลยนะ โอ้โหนี่มันตู้ละลายซับเลยหรือไงนี้ ไปอีก เฮ้ยโหลดลุง มาแล้วเป็นไง เป็นไงขอโทษที่รอนะ เป็นไงขอโทษที่รอขอดูหน่อยสิ โอ้โหแบบเรืองแสงด้วย เรืองแสงด้วย มา ขอเธอ ขอเธอนะ ปึ๊บ นี่ไงบอกเรมไป
皆様から受けた恩を返せるよう精一杯努めさせていただきます。
เล็มไหมล่ะ <laughs> มาจนได้ สคริปต์ไปแล้วกัน สวยงามตามท้องเรื่อง เอาละฮะเป็นไงกันบ้างวันนี้ก็มาสุ่มน้องเรมให้ดูนะนี่ ได้ปุ๊บเปลี่ยนรูปข้างหลังเลยนี่ให้ดูกันชัดๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับท่านใดที่ผ่านทางมานะฮะ ขอฝากไว้นิดนึงฮะฝากกด Subscribe ผมหน่อยนะหรือแวะมากดไลค์ผมก็ยังดีนะฮะ จะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเลยนะเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอหน้านะฮะจะมาสุ่มหรือมาทำอะไรให้ดูอีกหรือมาเล่นเกมอะไรอีกรอติดตามชมกันได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม แม่นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว